พูดปลาดุกด้วยน่ะ
เห็นว่าบอกเขาเลยเว้ย บอกเขาทอเลยว่า
โอ้ยอยู่ผีพอ
จ้าแม่หนามหน้าออก
หน้าป่า
เออ
อย่าจับอย่าจับอย่า
ปลาแลนทั้งหมด
อย่าจับ
พูดอะ อุ้ย
ข้าวหมู
แสดงว่าปลาบ่เขาทอเว้ย
ปานอยู่กี่ตม
โอ้ยจูเนียร์สิมาหาสันแต่ขากล่อง
เอาแม่เรา
เดี๋ยว แม่มึง
เรียนอยู่
เอา
ยกขึ้นที่หลังมือน่ะ
อย่าย่อไปที่เหรอ
อู้ยบีบี
อู้ตัวนี้แลนแลน
โอ้โอ้ โอ้ เอาอีก
บ่บ่คันลง ลงบ่คันเบิด
คนเบิด เออแรงตำขาขอดึงหนังดึงหนัง
เอาพอ
ออกแล้วบ่เบิดแล้วบ่
พอละเบิดอ่ะ
โอ้ย
ปลาอีหยัง
โอ้ยปลาอยู่
คุณน้องนิน
ปลาบ่เข้าท่อด้วยเว้ย
มันบ่เข้าเด้อมันกระมนที่ต้มนั่นเดียว
พูดอะปลาคอแม่
อยู่ขี้ตม
เอออยู่ที่ต้มพี่
งมเอา
อุ้มเอา อุ้มเปล่าหาก่อน ใจเย็นๆ
งมซะก่อนจังเอาสิ พูดนี่ป่า
พูด
พูด
พูดดินที่ฝุ่นก็มี
ปลาแดนมันบันบันเลย
อย่างพูดเตือนน่ะมาแล้วแถวมันอยู่
จะเปล่าเด้อ เอา
กลางพงผุนได้
ไปย่
เอา
อย่อเพื่อน โอ้ยตัวนี้ร้ายแน่เว้ย
โอ้
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่
นั่น
เบิดแล้วบ่
พอ ปลายังบักร้ายหนึ่งอยู่ ปลายังเลย
เออโอ้เต้นอยู่พี่ก็มี
ข้าวหมูก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปนั่งกลาง
เอ้
ตาดุม
โอ้ย
ที่ตายได้เกี่ยว
ไม่ได้
ไปสาดุมหมุนปะ
เบิดแล้วบ่นี่
นั่นล่ะ
มันบ่เข้า
บอกเขาต่อ
มันแล่นรุดัดรุดัดอยู่
มันบ่เข้ามันก็บ่เข้าแล้วมันทอมัน
มันบ่มีหน้าอุ้ย
โอ้ยผู้ละปะคอเมีย
มันบ่มีหนามเว้ย จับเอาซื่อๆบ่ได้บ่
พอหลายอยู่ได้อยู่นี่ก็ยังว่า
อืม
นุ่มมึงในเปียง
อุ้ย ปอปลาดุก
เย็บเอาในเปียง
เอาหม้อมันนี้เอาแหเขาเนี่ย
เอาแหเนี่ยหน้าแม่
เนี่ยอยู่ใส่
แหนี่ใช่พอ แหว่างอยู่หันค่ะ
ว่างอยู่ใส่
ปลาดุก
ทำใจปะ โอ้แม่นอันนั้นอร่อยด้วย เอาเอา โอ้ปลาดิ่งก็ปลา กระเดือด
เอาหนีปะคอ
ถูกไว้
ลึกขึ้นไปทางปุ่น ไปแม่บ้าน
ช่วงมาบอก
บ้าน เนี่ยเอาคอนั่น
เอาว่างหันนะเดี๋ยวเขาจะไปดอก
อืม
เอาว่างไว้หัน
ประคบประคบไปประคบประคบ ประคบ
เทมา
อุ้ยปะคอ ใช่เหรอ
งุ่มพยาบาลได้ก็พอแต่ปลาดุกเว้ยไผสิกล้าจับ
โอ้พวกไต้หวันพวกจีนเนี่ยเฮ็ดได้หลายเนาะ
อืม มันปลูกกูเนาะแถวนั้น
ปลูก ปลูกเอาได้เนี่ยคุณผู้ชม
พูดไปเดี๋ยวพูดแล้วบอกไงนึงไปเดี๋ยว
นั่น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 หมูน้อง
เขาไทยก็สิบ่เหลือล่ะ
อยู่บ้านเฮาอะ
พักให้พ่อเอา
เขาก็ปลูกคือกัน
นี่
เอา
ต้นเนี่ย
น่าสิมีมีวิธีหาปุ๋ยให้มัน
เหนียว มาลงด้วยดิเลย
มันก็ดีเอามาอบกินเองอื่นๆก็ได้เนาะ
มาเลยเร็ว
แม่น
นี่เห็นไหมปลาเลย มาเลยเร็ว
บอกเราทุกคนนี่นะผมเฮ็ดอะ
มาลงด้วยกันนี่มา
หึ
มิวหยาน
มันแข็งนะผม
มิวมิวหยาน
อบหังแข็งมันนะ
มันโดดมันมันประคอมันเป็น
บอกว่าเอาแหมาขวาง
เอาเย็น
ก็ปอกไงวะ
อุ้ย
หึ
เอาค้อนทุบบ่
บ่ต้องปอกนะไปเบิดหน่วยเลย
บ่แม่นมันต้องปอกออกมาแล้ว ในมันตัวนี้
เออผูเต้นออกข้างหลังพยายามลงเด้งลงเด้ง
มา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 เอาแหมา
ปลาสลิด มันไม่มีไอ้น่ะ
กูระพ่อว่าทักไว้
โอ้ย โอ้ยกับปลาลูกแนวนี้ โอ้ยแมวเลย เอามาข่าวว่าดิ
เออติโต
เมาเมาหรือเมา ยำ
ปลาขาวหรือปลาตองคือปลาขาวปลาขาว
ปลาขาว
เบิดอะเอา
ปลาขาวลาบเนาะ
เว้ยกินอยู่ผู้เดียว
สามคนนี่แท้นี่ยืน
เบิดแล้ว
อุ้ยไปดับ
เพิ่นล่ะ
เป็นสามหนุ่มสามมุมนี่
อุ้ยอุ้ยดูดินดิ
ไหนมานั่น
อุ้ย ของหูส่งนี่ไหม บ่ต้องแหหน้านี่
ไป
ช่วงนี้ผ่านสูง
ป่ากินมาแล้ว
บ่ใช่เนี่ยถามผู้โดดเบิ่งให้ผู้โดดเขาเฮ็ด
นี่แล้วตัวหนึ่งหนึ่งตัว